เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีชาวยูโทเปียทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็ในวันนี้นะครับเราจะมาทำปืน เอ ห้าห้า กันนะครับทำทั้งหมด สิบ กระบอกนะครับ มาดูกันว่า ทำปืน เอ ห้าห้า สิบ กระบอกเนี่ยจะติด Legend ด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าทำไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำธนูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ได้ลุ้นกัน อีกรอบหนึ่งว่าธนูจะติด Legend อีกหรือเปล่าเหมือนกันนะเออแต่ที่หลักๆเลยนะครับ วันนี้เราจะมาทำปืน Legend กันก่อนนะเออทำปืน เอ ห้าห้า Legend นะ มันชื่อปืน เอ ห้าห้า ป่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจ อ่า เอ ห้าห้า นะสิบกระบอกนะ ก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในห้องแลบกันเลยนะครับผมนะ ห้องแลบผมมันก็จะแบบ รกๆหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ เนอะ อุ้ยเดินช้าเกิน วัตถุดิบในการทำปืน เอ ห้าห้า นะครับผมก็จะมีดังนี้นะครับผมก็จะเป็นแผ่นเหล็กนะครับ เสร็จแล้วก็แร่ที่อยู่เกาะสีชมพูนะ แล้วก็อันนี้เขาจะเรียกว่าอะไรดีกากทองแล้วกันอ่ะเขาเรียกว่ากากทองแล้วกัน อย่างต่อมานะครับก็จะเป็นแปลนนะครับ อันนี้ของการันตีผมก็เตรียมมาพร้อมแล้ว ได้จากการขุดแร่เอานั่นเองนะครับผม แต่การตีกล่องไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ อันนี้ก็ได้จากการตีกล่องที่เกาะสีชมพูนะครับผมนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ทำปืนนี้ไม่ค่อยสนใจปืนนี้สักเท่าไหร่หรอกนะ แต่ผมก็จะมาทำให้ดูนะ เพราะมัน เวลามันขายมันได้ทองเยอะดี เออ นั่นแหละ นะครับ เผื่อติดสองกระบอกเนี่ย เออ <laughs> หยอกหยอกมันคงจะไม่ติดให้เราง่ายๆหรอก อย่างน้อยได้สักกระบอกก็ยังดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอวางไอ้นี่ก่อนแป๊บนึงนะครับ วางตู้ทำปืนก่อนเลย โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ วัตถุดิบนะครับผมก็เตรียมไว้ อยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ใน กล่องจดหมายด้วยนะฮะ ขอรับแป๊บนึงนะฮะ กระเป๋าเต็ม <laughs> ชิบหายแล้วกระเป๋าเต็มทุกคน โอเคนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วแหละ เรียบร้อยครับผมนะ ก็ทำทั้งหมดสิบกระบอกนะครับ ไม่รู้ว่าจะ จะได้หรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ทำตรงไหนวะเนี่ย ไม่ได้ทำปืนนานนาน ตรงนี้เออตรงนี้ก็ถูกนะนี่หว่า โอเคนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สิบกระบอกนี้จะติด legend ให้เราหรือเปล่านะถ้าไม่ติดก็ เกลือนะครับถ้าติดก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ โอเคแล้วเริ่มกันเลยนะครับ พูดไปดูอลินมัน <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น กระบอกแรกครับผม เฮ้ยไม่รู้มันติด legend มันเป็นยังไงไม่รู้ เอาวะ ใจสั้นๆใจสั้นๆ ติดไหมนอ ขอสักกระบอกเถอะ สักกระบอกก็ยังดี เฮ้ย สักกระบอกเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหมดแล้วเหรอ ฮะ เอาหมดแล้วเหรอ เอาหมดแค่นี้เหรอ อย่าบอกนะว่า <laughs> เฮ้ยได้ legend มาอันหนึ่ง <laughs> ทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่ แต่มันกรอบทองมันต้อง legend เนาะแต่มันแค่ epic เฮ้ยแต่ได้ epic มาอันนึง แต่ก็ถือว่าคุ้มนะ ส่วนตัวถือว่าคุ้มนะไม่รู้สิ ผมว่าคุ้มนะเฮ้ย เฮ้ย ได้มากระบอกหนึ่งนะครับ น่าจะได้มากระบอกสุดท้ายแน่ๆเลย ตื่นเต้น เอ๊ะ ตอนทำก็ตื่นเต้นตอนได้มาก็ดีใจดีใจจนแบบพูดอะไรไม่ถูกนะฮะ ก็มาแปลงธนูวาเลียกันต่อเลยนะครับ โอเค อันสุดท้าย ธนูวาเลียนะครับไม่รู้ว่าจะติด legend หรือเปล่าติด legend นี่โคตรจะดวงดีเลย ชึบ epic อ๋อ ก็ดี ก็ดี โอ้โหออฟกากจัด บาบอ ไม่เอานะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราได้ของ legend มาชิ้นหนึ่ง <laughs> ก็ถือว่าดีแล้วนะครับผมนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> โอ้ย ดีใจนะ ดีใจ ดีใจ เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้ สนุกกันบ้างหรือเปล่า ลุ้นไปด้วยกันหรือเปล่านะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้ผมกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูคลิปนี้จนจบกันด้วยนะครับผม นะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย